พี่ประจวบพูดอะไรหน่อยไหมครับ พี่ประจวบอยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
คุณยอมรับว่าเป็นนอมินีไหมครับคุณประจวบครับ
พี่สุ
คือเราอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเออแล้วเรามีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆไหมพี่
เรื่องมันเกิดจาก
ขออนุญาตครับ
พี่ขออนุญาตนะ
เราเรา
ครับขอทางนิดนึงนะ
แทนเขาจริงไหมพี่
ขอทางนิดนึงนะครับ
เราเราถือเราถือหุ้นแทนเขาจริงป่ะครับ
เป็นหุ้นส่วนจริงไหม
มีใครบังคับให้เราต้องพูดอะไรไหมคะคุณโสพล
เราได้ถือหุ้นแทนเขาจริงไหมครับ มีการรับเงินจากบริษัทจีนหรือเปล่าครับ
ตึกสตงถล่มพวกท่านอยู่ที่ไหนกันมาคะ
พวกท่านหนีไปที่ไหนกันมา
มีใครให้
ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่มาพบตามหมายเรียกของ DSI ครับ
คนที่นั่งริมริมตรงนี้
คนกลางคือใครคนกลางคือมนัสเออ
คนแรกคือ ประจวบ
คนแรกประจวบ
ประจวบมานัสแล้วก็โสพล
คนแรกคือประจวบคนกลางคือมนัส
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับ สดจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้ง สาม รายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับคดีนอมินีของบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ผู้ต้องหาทั้ง สาม คนเนี่ยคือ ผู้ถือหุ้นคนไทยนะครับที่ถือหุ้นในสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทดังกล่าวนะครับ ซึ่ง DSI เนี่ยเคยมีการเชิญเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ แต่ว่าตัวของทั้งสามเนี่ยก็ไม่เข้ามาแสดงข้อมูลอย่างแต่อย่างใดนะครับทำให้การออกหมายจับตัวของนาย หลินชางจางเนี่ย ก็นำไปสู่เรื่องของการออกหมายจับทั้งสามคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอการอัปเดตของท่านโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษกันครับ พี่เอกครับ ขอติดด้วยครับ
อย่าลืมสลับกันอีกนะ
สั้น
ผมมีนวมและเรา
เอาขึ้นข้างบนเหรอ
ๆสั้นๆนะ
โอเค
โอเคมา
แป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับ อืมครับ อ่ะเชิญครับพร้อมไหมมา สั้นๆนะครับ
ท่านครับความคืบหน้าจากการสอบปากคำเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อก็มีการดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สอบสวนปากคำเสร็จแล้วนะครับทั้งสามคน ในภาพรวมนะครับหนึ่งคนก็ให้การแล้วก็ขอชี้แจงเป็นหนังสือเพิ่มเติมนะครับส่วนอีกสองคนก็จะมีคุณประจวบกับคุณมนัสเนี่ย ขอชี้แจงเป็นหนังสืออย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงอะไรนะครับ
อืมการชี้แจงเป็นหนังสือเนี่ยมันมีผลต่อรูปคดียังไงบ้าง
ก็ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีครับเพราะว่าโดยกฎหมายเนี่ยตัวผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับแต่ว่าทุกอย่างที่ให้การเนี่ยมันจะถูกนำมาพิสูจน์ทั้งหมดนะครับ
ข้อมูลที่เขาจะชี้แจงเพิ่มเนี่ยมันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการถือหุ้นนะครับแล้วก็กระบวนการในการเปลี่ยนแปลงตัวกรรมการและผู้ถือหุ้นนะครับรวมทั้งที่มาของเงินที่ใช้ในการลงทุนแล้วก็อำนาจทางการบริหารนะครับ
ระหว่างที่ข้อมูลที่เขาให้มากับข้อมูลที่เรามีเนี่ยตรงกันไหม
บางส่วนก็ยังไม่ตรงกันนะครับ
ในเรื่องของผู้ถือหุ้น
ในส่วนของแหล่งเงินนะครับ
เท่าเท่า เท่ากับว่าตอนนี้เขามีการให้ข้อมูลไหมคะว่าเขารู้จักกับนายบิลิงวูหรือว่านายชวนจางยังไงบ้าง
เรื่องความสัมพันธ์กับคนที่เป็นกรรมการคนจีนมีการให้ข้อเท็จจริงว่ารู้จักกันนะครับ
ก่อนก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่เข้ามาพบก่อนที่ออกหมายตัวออกหมายจับ
ซักถามเหมือนกันครับเขาก็ไม่ตอบนะครับแต่เขาแจ้งว่าพอเห็นหมายจับก็เข้ามา
เขาไปอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้หรือแยกกันมา
ไม่ไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนั้นครับ
ที่ที่บอกว่ายอมรับว่ารู้จักคนจีนนะ ทั้งสามคนรู้จักถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเรารู้จักได้ยังไงคะหมายถึงว่า
เอ่อมันมีตัวของ เอ่อผู้ต้องหาบางรายที่ทำงานกับบริษัทที่มีคนจีนเกี่ยวข้องอยู่ครับ
บางรายที่ว่าคุณโสภณ
จะเป็นคุณประจวบกับคุณมนัสนะครับ
เขาบอกว่าถ้าถ้าย้อนไทม์ไลน์คือคุณประจวบคุณมานัทเนี่ยเข้ามาไชน่าเรลเวย์ก่อน
ไม่ได้เริ่มด้วย China Railway นะครับเริ่มด้วยบริษัทอื่นนะครับบริษัทอื่นถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสันติภาพ
ใครเป็นคนชวนเข้ามาคะ
นะครับ ตัวคนชวนก็จะเป็นคนไทยสองคนที่มีการพูดคุยกับคนจีนนะครับก็คือทางมนัสกับทาง คุณประจวบเป็นหลักนะครับแต่อย่างนี้ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของคำให้การผู้ต้องหานะครับเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แสดงว่าเขาไม่ได้ถูกชวนโดยคุณโสพลใช่ไหมคะที่ถือหุ้นเยอะ
คุณโสพลก็ถูกชักชวนโดยสองคนนั้นนะครับ
การประกอบอาชีพของแต่ละคนเขาให้ข้อมูลอะไรไหมครับการประกอบอาชีพแต่ละ
ส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพที่มีรายได้ไม่สูงนะครับมีรายได้เฉลี่ยก็เป็นหลักหมื่นบาทนะครับมีทั้งเป็นเรื่องของการค้าขายแล้วก็การเป็น ประกอบอาชีพรับจ้างด้วยนะครับ
เป็นแยกเป็นรายคนนะครับว่าคุณโสพลทำอะไรประจวบทำอะไรบ้าง
จริงๆในคำให้การมีอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนก็ขอให้เห็นภาพใหญ่พอนะครับ
ถ้าเขาจากการสอบปากคำเขาให้ข้อมูลเรื่องหุ้นได้ดีไหมคะหรือว่าเขาตอบไม่ได้เลย
อย่างอย่างที่เรียนชี้แจงครับว่ามีพยานผู้ต้องหาปากเดียวคือคุณโสพลที่ให้ข้อเท็จจริงนะครับส่วนอีกสองรายเนี่ยขอ ทำเป็นหนังสือภายในสามสิบวันนะครับ
แสดงว่าคุณโสพลเนี่ยเวลาเราถามอะไรเขาตอบเองใช่ไหมคะหรือว่าทนายต้องช่วยตอบด้วย
ตอบครับในการตอบตอบเองแต่ว่าบางครั้งเนี่ยทนายความเขาก็จะช่วยอธิบายคำถามนะครับเพราะบางทีในประเด็นคำถามก็อาจจะ เข้าใจไม่ละเอียดทนายก็ขอช่วยอธิบายแต่การตอบเป็นเรื่องของผู้ต้องหา
ความแตกต่างระหว่างการถือหุ้นนะครับคุณโสพลจะมีจำนวนมากกว่าแล้วก็รองมาประจวบมานั้น
ครับ หุ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงหกแปดเนี่ยสลับมีการเพิ่มลงของคนไทยนะครับ ซึ่งต้องไปไล่รายละเอียดอีกที
เรื่องของเส้นเงินนะครับที่เมื่อวานบอกว่ามีการตรวจสอบไปมากแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ข้อมูลยังเป็นอย่างที่ได้ชี้แจงไปเมื่อวานนะครับก็คือมันจะมีเงินสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเงินลงหุ้นนะครับก็จะเป็นตามที่ได้แจ้งไปแล้วกับส่วนที่สองก็คือเงินที่มาทำธุรกิจที่มีการกู้ยืมอันนี้ไล่เส้นทางการเงินอยู่ครับ
เส้นทางการเงินพอที่จะสอดคล้องไหมครับว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นจริง
ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ลงรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับเพราะเราเพิ่งได้ข้อมูลนะครับ
ทั้งทั้งทั้งสามคนไทยพูดไหมคะว่าการมานั่งเป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้นในครั้งนี้ค่ะมันได้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
อย่างที่เรียนครับสองรายบอกว่ายังไม่ให้ข้อมูลนะครับขอชี้แจงเป็นหนังสือนะครับ
จากข้อมูลของ DSI ครับเงินที่ทั้งสามคนได้มาเนี่ยคือสรุปแล้วได้มาจากที่ตรงไหนตอนนั้นเราได้ข้อสรุปเนี่ย
ครับ เอ่อขอเป็นเรื่องในสำนวนนะครับแต่มีข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ระยะ
ครับ
เวลาสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเขามีเงินหมุนเวียนประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นตัวเลขกว้าง
เอ่อหมายถึงตัวของ
ทั้งสามคน
เอ่อตัวเงินหมุนเวียนเนี่ยยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับแต่ว่าตัวรายได้กับบัญชี เงินในบัญชีพอมีข้อมูลอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
เป็นหลักหลักหลักล้านหลักสิบล้าน
เอ่อตัวเงินที่คงค้างบัญชีบางคนเหลือหลักหมื่นนะครับ ครับ
แปลว่าแต่
ส่วนส่วนเรื่องของเงินหุ้นนะครับของตัวนายหลินเนี่ย มีการใช้จากตัวของ Engineering หรือว่าใช้งบที่มาจากที่อื่นแน่
เอ่อเงินหุ้นใช่ไหมครับเงินหุ้นถือแทนบริษัท
ครับ
เอ่อ China Railway Number สิบ เอ่อ Engineering นะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขามาในนามของบริษัทนะครับเป็นผู้แทนของบริษัทมาถือหุ้น สี่สิบเก้า แต่ส่วนคนไทย ห้าสิบเอ็ด ได้อธิบายไปแล้วนะครับ
ท่านคะในในคำให้การคุณโสพลได้พูดถึงกิจกรรมที่ร่วมบริษัทบ้างไหมอย่างเช่นมีการไปประชุมหรือมีการลงหน้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เอ่อเดี๋ยวคำชี้แจงเป็นหนังสือมาอีกครั้งนะครับ ก็ความคืบหน้าของเท่านี้นะขออนุญาตเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอขอขอ
ทนายครับ
สอบถามในเรื่องของ
ครับ
DSI ดำเนินการเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเหล็กผลิตอีกด้วยครับ
ในส่วนนั้นเดี๋ยวรอสมอเขารายงานกลับมาครับเพราะเขาตรวจสอบไปแล้วครับ ครับ
ตอนนี้การเก็บหลักฐานหน้างานเราพอที่จะ
ยังทำอยู่ทุกวันครับยังคือ DSI เนี่ยไปอำนวยการให้มีการรวบรวมหลักฐานนะครับแต่ว่าคนรวบรวมก็จะเป็นเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ โยธาธิการและผังเมืองนะครับส่วนสมอเนี่ยเก็บเสร็จไปแล้วนะครับ
นอกจากตรวจมาตรฐานของเหล็กแล้ว เรามีการได้ได้ตรวจสอบเอกสารในการจัดซื้อจัดจัดจัดจ้าง
ตรงนั้นมีการอายัดไว้ครับเดี๋ยวจะมีการเข้าไปดูด้วยกันนะครับ
พี่เอกครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของ คนที่ชักชวนสองคนนะครับจะมีการมีโอกาสเรียกเข้ามาในเร็ววันนี้ไหม
ครับ
ที่ชักชวนผู้ถือหุ้นทั้งสามคน
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนการสอบสวนก็คงมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ
ทนายนี่คือเขามาในนามบริษัท China Railway หรือในนาม
ทนายเห็นแต่ละคนแยกกันมาครับ
ท่านอ่าพิมลเจริญยิ่งอะค่ะวิศวกร
อืม
แปดสิบห้า ปีประสานมาหรือ อย่างคะว่าจะเข้าให้ข้อมูล
เอ่อมีการติดต่อกันครับแต่ว่าผมไม่ไม่มั่นใจเพราะตารางงานมีทุกวันนะครับ
เห็น
อ่าขอบคุณนะครับ
เห็นเมื่อวานเห็นว่ามีคุณสมเกียรติเข้ามาพบ
อ่า
DSI อะครับเขาเขามาให้มาพบเรื่องอะไรมั้ง
เอ่อยังไม่มีข้อมูลครับขอบคุณครับ
พี่เอฟผมขอถามคร่าวๆหน่อยสิ่งที่ DSI ไปลงพื้นที่ทุกวันเนี่ยเรายังขาดเหลืออะไรอยู่บ้าง
เราอำนวยการให้เขาเก็บหลักฐานให้ได้
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการแถลงความคืบหน้าของพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีลำนะครับโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับที่มีการดูแลในคดีนี้นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องการทั้งผู้ต้องหาทั้งสามรายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณมนัสคุณโสพล รวมถึงตัวของคุณประจวบเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปฝากขังต่อศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าท้ายคำร้องเนี่ยไม่ได้มีการคัดค้านขอประกันตัวแต่อย่างใดเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยเดินทางมามอบตัวนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยตัวของ ผู้ต้องหาทั้งสอง สองในสามเนี่ยได้มีการขอทำเป็นหนังสือชี้แจงมาอีกหนึ่งคนเนี่ย ก็คือตัวของคุณโสพลเนี่ยให้การที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่พอสมควรนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าไม่ขอให้การนะครับแต่จะไปให้การในชั้นศาลหรือการทำหนังสือชี้แจงมานั่นเองนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยังมีการสืบความคืบหน้าเนี่ย ไปได้มากแล้วนะครับทั้งเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับเรื่องของอ่า ตัวผู้ที่ถือหุ้นนะครับ ว่ามีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงให้เชื่อได้ว่าเป็นการเข้าข่ายความผิดนอมินีนะครับ โดยขณะนี้นะครับ ก็ต้องรอการขยายผลต่อไปซึ่งทั้งสามคนเนี่ยได้รับการชักชวนจากคนไทยสองคนนะครับให้เข้ามา ทำงาน ถือหุ้นในบริษัท ไชน่าเรลเวย์นะครับเพราะว่าตอนเดิมเนี่ยแต่ละคนเองก็ทำต่างบริษัทกันออกไปนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าจะมีการเรียกสองคนที่มีการชักชวนมาเพิ่มหรือไม่นะครับรวมถึงเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ย ที่มีการใช้ในการชำระหุ้นเนี่ย ก็มีการสืบเป็นอยู่ในสำนวนคดีแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยกับสื่อได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทั้งสามคนจะมีการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลและศาลจะมีคำ พิพากษาว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมกีทัศน์วิทยาเอกจรขอตัวไปก่อนครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับ เดี๋ยวหากว่ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ